คนที่เกิดในวันอาทิตย์ทำสามสิ่งนี้แล้ว วาสนาจะดีอย่างแน่นอน คนเกิดวันอาทิตย์ ตามตำราโหราศาสตร์โบราณจากหมอดูที่แม่นที่สุดที่ทุกคนให้ความเคารพและนับถือกันหลายที่สุด ได้กล่าวเอาไว้ว่า คนที่เกิดในวันอาทิตย์นี้ ถือเป็นอีกวันเกิดหนึ่ง ที่มักมีบุญวาสนาดี จึงทำให้โชคชะตาและมีบุญหนุนนำ คนเกิดวันอาทิตย์ถึงคราวลำบาก ก็จะพบกับความลำบากอย่างหนักหนาสากัน ดังนั้นคนที่เกิดในวันอาทิตย์ฮู้และทำสามอย่างนี้ ชีวิตจะดีขึ้น จะทำให้ดวงชะตาชีวิตจะพลิกผันจากเรื่องร้ายๆจะกลายเป็นดี หากคนที่เกิดในวันอาทิตย์รู้สึกว่า ดวงบ่ดีชีวิตตกต่ำ ควรทำสามอย่างนี้ แล้วชีวิตดวงของท่านจะดีขึ้นอย่างแน่นอน หนึ่ง การตักบาตรเสริมดวง เสริมโชคชะตา ถือเป็นขั้นตอนพื้นฐานที่ควรทำ เพราะคนที่เกิดในวันอาทิตย์ส่วนใหญ่แล้ว จะเป็นคนจริง มักช่วยเหลือผู้คน จะมียศถาบรรดาศักดิ์ดี มีทรัพย์บริวารมาก แต่ค่อนข้างจะเป็นคนทำคุณคนบ่ค่อยจะดี อย่างดีก็เสมอตัว แต่ก็ขอให้คนที่เกิดในวันอาทิตย์นี้ทำไป มันจะเป็นบุญหนุนนำ นำความโชคดีมาให้กับตัวเฮาเอง คนทั้งหลายอาจจะบ่เห็นความดีของเฮา แต่ท่านอยู่บนฟ้า เขามองลงมาเห็นทุกอย่าง เพราะคนที่เกิดในวันอาทิตย์นี้ เป็นคนที่ดวงดี ดวงแข็ง ตกน้ำบ่ไหล ตกไฟบ่ไหม้ มักจะมีคนเกื้อหนุน ยามตกทุกข์ได้ยาก ดังนั้น การตักบาตรเสริมดวง จึงควรทำเป็นประจำ โดยเฉพาะการใส่บาตรในวันอาทิตย์จะทำให้ดวงชะตาและโชคลาภไหลหลั่งเข้ามาหาอย่างบ่ขาดสายบ่ขาดมือ สอง การทำบุญ เสริมดวง จะทำให้ดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี การทำบุญเสริมดวงถือเป็นเรื่องที่สำคัญเลยทีเดียว เพราะคนทุกคนที่เกิดมาจะมีดวงดี และในช่วงที่ดวงตก เมื่อถึงคราวดวงตก ทำสิ่งใดก็จะติดขัดไปเสียหมด เคราะห์หามยามซวยก็จะเข้ามาหาหน้าที่การงานก็จะสะดุดติดขัดไปเสียหมดทำให้ทุกอย่างย่ำแย่การทำบุญเสริมดวงจึงเป็นทางแก้ที่ดีที่สุดและการทำบุญของแต่ละคนที่เกิดในแต่ละวันก็บ่เหมือนกันเพราะคนเฮาถือมาบ่เท่ากันดังนั้นการทำบุญเสริมดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ที่ทำแล้วบุญจะหนุนนำทำให้ดวงดีขึ้นปราศจากเคราะห์ร้ายก็คือการทำบุญถวายสังฆทานถวายหลอดไฟ ให้ความรู้กับผู้คนให้คำแนะนำให้คำปรึกษาเป็นจิตอาสาก็จะยิ่งดีการถวายปัจจัยช่วยค่าน้ำค่าไฟวัดก็ถือว่าเป็นการทำบุญของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ที่จะทำให้คนเกิดวันอาทิตย์ดวงดีมีโชคมีลาภเพราะอุปนิสัยใจคอของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนใจใหญ่ใจกว้างมีน้ำใจกับเพื่อนฝูงอยู่เสมอ กาใดกาเสียมีเงินหลายก็ใช้จ่ายหลายมีเงินน้อยก็ใช้จ่ายน้อยยามตกต่ำลำบากก็บ่หวั่นไหว คนที่เกิดในวันอาทิตย์นี้เป็นคนกล้าคิดกล้าฝันมีความทะเยอทะยานสูงเชื่อมั่นในตัวเองมีภาวะความเป็นผู้นำค่อนข้างที่จะเป็นคนหักความเป็นอิสระมีอุดมการณ์คุณธรรมประจำใจเป็นคนมีความอ่อนไหวใจฮ้อนหักเกียรติยศและศักดิ์ศรีสูงดังนั้นหากคนที่เกิดในวันอาทิตย์ได้ทำบุญเช่นนี้แล้วเชื่อได้เลยว่าคนที่เกิดในวันอาทิตย์จะต้องดวงดีดวงโชคดวงเฮงอย่างแน่นอน สาม การสวดมนต์เสริมดวงให้ดวงปังดวงเฮงพลิกชีวิตให้ร่ำรวยการสวดมนต์นี้ถือเป็นพิธีกรรมที่ปฏิบัติกันมาแต่โบราณกาลหากท่านใดที่ดวงตกดวงซวยพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกจึงต้องจำเป็นที่จะต้องสวดมนต์เสริมดวงเสริมบารมี ปัดเป่าเคราะห์เข็ญเว้นหายให้ออกจากเนื้อจากคิงของเฮา การสวดมนต์เสริมดวงของคนที่เกิดในแต่ละวันก็จะมีพระคาถาที่สวดแล้วจะทำให้ดวงดีจะช่วยเรื่องเสริมโชคเสริมลาภทำให้คนที่เกิดในแต่ละวันนั้นดวงดีดวงเฮงพระยุงดวงโชคชะตาของคนนั้นได้ดีขึ้นไป และพระคาถาบทสวดประจำคนที่เกิดในวันอาทิตย์นี้ หากท่านใดบูชาทุกเช้าค่ำแล้ว เชื่อได้เลยว่าคนที่เกิดในวันอาทิตย์จะมีดวงดี แคล้วคลาดพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ก่อนจะสวดมนต์ทุกครั้ง ให้คนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้นได้กราบลงห้าครั้ง ครั้งที่หนึ่งระนึกถึงพระพุทธ ครั้งที่สองให้ระนึกถึงพระธรรม ครั้งที่สามให้ระนึกถึงพระสงฆ์ และครั้งที่สี่ให้ระนึกถึงพระบิดามารดา ครั้งที่ห้าให้ระนึกถึงคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ แล้วตั้งนะโมสามจบ แล้วว่าพระคาถาดังนี้ อิระสาขะตะระสา ท่องหกจบแล้วกราบลงอีกห้าครั้ง บทสวดนี้จะทำให้ความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงหายไป ความร่ำรวย ความโชคดีจะเข้ามาแทนที่ หากคนใดที่เกิดในวันอาทิตย์นี้กำลังตกต่ำลำบาก หากได้สวดบูชาพระคาถานี้แล้ว ชีวิตจะลืมตาอาปากใด เทวดาจะคุ้มครอง เทพพรหมจะรักษา การสวดพระคาถานี้ถือเป็นพิธีปฏิบัติแต่บูฮานกาล และเป็นคำแนะนำจากหมอดูทุกๆสำนักที่มีชื่อเสียงและทุกคนให้ความเคารพนับถือกันหลายที่สุด ในการสร้างเสริมดวงให้กับตนเอง คนที่พบกับเคราะห์เข็ญเวรหาย จากหนักก็จะกลายเป็นเบา จากเบาก็จะหายไป และจะทำให้คนบูชาพระคาถานี้ ชีวิตจะร่ำรวย จะมีดวงโชคลาภ จะมีดวงมหาเฮง อาจจะถูกหวย ถูกรางวัลที่หนึ่ง เลยก็ว่าได้ หากท่านใดที่ฟังคลิปนี้จนจบแล้ว พิมพ์คำว่าสาธุ และสิ่งที่ท่านต้องการไว้ใต้คลิป สิ่งที่ท่านต้องการ และสิ่งที่ท่านปรารถนา โชคลาภจะไหลหลั่งเข้ามาหาท่านอย่างแน่นอน